สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพุ่งเป้าไปที่ภาคใต้ของไทยเลยค่ะ โดยเฉพาะที่หาดใหญ่ คือสังเกตไหมคะว่ากลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ฮิตมากๆของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ยิ่งช่วงวันหยุดยาวนี่โอ้โห แทบจะเหมือนยกมาเลเซียมาไว้ที่หาดใหญ่เลย
ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจจริง ๆ ครับผม ความคึกคักที่เราเห็นเนี่ยมันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างเลย วันนี้เราจะมาลองสำรวจข้อมูลกันดูนะครับ จากหลายแหล่งเลยทั้งบทความใน Bangkok Post Travel and Tour World แล้วก็มีวิดีโอวิเคราะห์เจาะลึกจากช่อง Family World Facts ด้วย เพื่อจะหาคำตอบว่า เออ อะไรคือเสน่ห์จริง ๆ ที่ดึงดูดเพื่อนบ้านเราให้ข้ามมาเที่ยวกันเยอะขนาดนี้ แล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมจากอดีตถึงปัจจุบัน
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาเลยทำความเข้าใจเสน่ห์ของภาคใต้ตอนล่าง ในมุมมองของชาวมาเลเซีย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงเทรนด์ใหม่ๆกัน งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของหาดใหญ่ ในฐานะเมืองท่องเที่ยวกันก่อนเลยดีไหมคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เมืองหลวงของสงขลาแต่กลับเป็นศูนย์กลางที่สำคัญมาก
ได้เลยครับ หาดใหญ่นี่เอ่อต้องบอกว่าเติบโตมาพร้อมกับการคมนาคมจริง ๆ จุดเริ่มต้นเลยคือการเป็นชุมทางรถไฟสายใต้ที่สำคัญมาก ๆ มาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้ว คือมันเชื่อมกรุงเกรกับชายแดนมาเลเซีย การเดินทางสมัยก่อนโน้นใช้เวลานานมากใช่ไหมครับ ก็ต้องมีการค้างคืนกันบ้างทำให้ธุรกิจโรงแรมแล้วก็สถานบันเทิงยุคแรก ๆ เนี่ยก็เกิดขึ้นมารองรับนักเดินทางกลุ่มนี้แหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ จากชุมทางรถไฟก็พัฒนาต่อมากลายเป็นชุมทางถนนสายหลักอย่างเพชรเกษมด้วยทำให้เมืองยิ่งขยายตัวใหญ่ขึ้นไปอีก เสน่ห์ดั้งเดิมที่คนน่าจะจำได้ก็คงเป็นเรื่องความสะดวกในการเดินทางที่พัก แล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงเรื่องอาหารการกินแหล่งช้อปปิ้ง แล้วก็เอ่อสถานบันเทิงยามค่ำคืน ซึ่งเหมือนจะมีข้อมูลเก่าๆของทททตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เลยนะคะ ที่บอกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มวัยทำงานตอนนั้นส่วนใหญ่มาเพื่อช้อปปิ้งกับเที่ยวกลางคืนกันเยอะมาก
ใช่ครับ นั่นคือภาพจำในยุคหนึ่งเลย แต่ปัจจุบันเสน่ห์พวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเสริมอีก ให้ทำให้กระแสความนิยมยังแรงต่อเนื่อง ไม่ได้ลดลงเลย โดยเฉพาะถ้าเราไปดูตัวเลขนักท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวของมาเลเซีย อย่างช่วงวันชาติมาเลเซียหรือมาเลเซียเดย์นี่ โอ้โห หลั่งไหลเข้ามาแบบมหาศาลจริง ๆ ครับ
ตัวเลขน่าสนใจมากเลยค่ะ มีการคาดการณ์กันว่าอย่างปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงเนี่ย เฉพาะช่วงวันหยุดยาววันชาติมาเลเซีย อาจจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในภาคใต้ถึง สองแสน คนเลยนะคะ แล้วถ้าดูเฉพาะสงขลาจังหวัดเดียว ก็อาจจะแตะ หกหมื่น คน สร้างเม็ดเงินสะพัดกว่า สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว
ครับ หรือถ้าดูข้อมูลจากปีก่อนๆ ก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวเป็นแสนคนเนี่ยสร้างรายได้เป็นร้อยล้านริงกิตเลย
โห เยอะมาก
ครับ ตัวเลขพวกนี้มันตอกย้ำสถานะของนักท่องเที่ยวมาเลเซียเลยนะครับ ว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติอันดับต้นๆของไทยในปีนี้จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวด้วย มันสะท้อนความรู้สึกดีๆด้วยนะครับ เราจะเห็นกระแสในโซเชียลมีเดียอย่างใน TikTok ที่คนไทยในพื้นที่ออกมาโพสต์ขอบคุณชาวมาเลเซีย ที่มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังช่วงโควิดซบเซาไปนาน
ค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ แต่ขณะเดียวกันก็เหมือนจะมีข้อสังเกตว่า ถึงแม้หาดใหญ่กับสุไหงโกลก จะเป็นหมุดหมายหลักเดิม ๆ ของเขา แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเลเซียก็เริ่มเอ่อกระจายตัวไปที่อื่นมากขึ้น เริ่มมองหาประสบการณ์ที่แตกต่างในจังหวัดอื่น ๆ ด้วยเหมือนกัน
ประเด็นนี้น่าสนใจครับผม มันเชื่อมโยงกับเหตุผลที่ว่าทำไมเขายังคงเลือกมาเที่ยวไทยตอนใต้กันอยู่ เดี๋ยวเราลองมาไล่เรียงปัจจัยดึงดูดสำคัญสำคัญที่ทาง Family World Facts เขาสรุปไว้ มีประมาณ เจ็ด ข้อหลักๆ เลยนะครับ ข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็น่าจะเป็นระยะทางที่ใกล้มาก
อันนี้แน่นอนเลยค่ะ หาดใหญ่นี่ห่างจากด่านชายแดน อย่างสะเดาหรือปะดังเบซา แค่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรเอง ขับรถชั่วโมงนิดเดียวก็ถึงแล้ว ให้ feel เหมือนได้ไปต่างประเทศแต่ไม่ต้องเดินทางไกลเลยเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งมันก็เชื่อมกับข้อ สอง เลย คือความสะดวกและหลากหลายในการเดินทาง จะขับรถส่วนตัวมาก็ได้ มอเตอร์ไซค์ รถตู้ รถทัวร์ รถไฟ หรือแม้แต่เครื่องบิน ก็มีตัวเลือกให้ครบหมดเลย โดยเฉพาะรถไฟนี่หาดใหญ่เป็นชุมทางใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีเที่ยวบินตรงจากกัวลาลัมเปอร์ เค แอล มาลงหาดใหญ่ได้เลยด้วย
แล้วจุดสำคัญอีกอย่างคือ การเดินทางมาหาดใหญ่มันคุ้มค่ากว่าการเดินทางในประเทศมาเลเซียเองด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะถ้าเทียบกับการต้องบินไปเที่ยวเกาะต่างๆ หรือว่ารัฐที่อยู่ห่างไกลออกไปอย่างซาบาซาราวัก การขับรถหรือนั่งรถไฟข้ามมาฝั่งไทยเนี่ยมันใช้งบน้อยกว่าเยอะเลย
นั่นแหละครับ คือเหตุผลข้อที่ สาม ที่ทรงพลังมาก ๆ เลย คือค่าใช้จ่ายโดยรวมที่ถูกกว่า ไม่ใช่แค่ค่าเดินทางนะครับ แต่รวมถึงค่าที่พักด้วย โรงแรมดีๆ หน่อย คืนละพันบาทต้นๆ ก็ยังหาได้สบายๆ ค่าอาหาร ค่าช้อปปิ้งต่างๆ คือมันถูกกว่าเที่ยวในมาเลเซียอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
ปัจจัยเรื่องราคาถูกนี่ก็น่าสนใจนะคะ มันมาจากอะไรบ้างคะ อย่างทำเลที่ตั้งหรือค่าแรงหรือมีอย่างอื่นอีกไหม
อืม น่าจะเป็นส่วนผสมของหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องทำเลที่ตั้งเอง โครงสร้างต้นทุน ค่าแรงที่อาจจะต่ำกว่าในบางภาคส่วน การซื้อสินค้ามาขายต่อในปริมาณมาก ๆ ก็อาจจะช่วยกดราคาลงได้ รวมถึง การบังคับใช้กฎหมายลิขสิทธิ์สินค้าบางประเภท ที่อาจจะไม่เข้มงวดเท่าฝั่งมาเลเซียในบางกรณี ทั้งหมดนี้มันส่งผลให้ Agoda ถึงกับจัดอันดับให้หาดใหญ่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่คุ้มค่าที่สุดในเอเชียเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย
ที่น่าทึ่งมาก ๆ คือถึงแม้ว่าค่าเงินริงกิตจะอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับเงินบาท จากที่สมัยก่อนนู้นแลกร้อยบาทอาจจะใช้แค่ประมาณ แปด ริงกิต แต่ปัจจุบันกลายเป็นต้องใช้เกือบเกือบสิบสาม ริงกิต แต่ความนิยมกลับไม่ลดลงเลยนะคะ ตรงนี้น่าคิดเหมือนกัน
ใช่ครับ มันชี้ให้เห็นว่าปัจจัยเรื่องความคุ้มค่าสัมพัทธ์เนี่ย มันสำคัญมากจริง ๆ โดยเฉพาะในยุคหลังโควิด ที่ค่าครองชีพในมาเลเซียเองก็ปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกัน การมาเที่ยวหาดใหญ่ที่ถึงแม้จะใช้งบเพิ่มขึ้นจากสมัยก่อนบ้าง แต่ยังได้ feel เที่ยวต่างประเทศอยู่ดี มันเลยอาจจะกลายเป็นตัวเลือกที่ฉลาดกว่าในสายตาของหลายๆ คน มีงานวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมในโซเชียลมีเดียหลังช่วงล็อกดาวน์ก็ยืนยันเรื่องนี้นะครับ ว่าคนมาเลเซียหันมาให้ความสำคัญกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางมากขึ้นจริง ๆ จากเดิมที่อาจจะเน้นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเป็นหลัก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องถูกอย่างเดียว แต่มันเป็นการใช้เงินที่รู้สึกว่าได้ประโยชน์สูงสุดในสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเอง โอเคค่ะ งั้นเราไปต่อกันที่ปัจจัยอื่นๆเลยค่ะ
ครับ ข้อที่ สี่ คือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่มันตอบโจทย์นักท่องเที่ยวมาเลเซียได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาที่พอสื่อสารกันได้ ทั้งไทย จีน หรือภาษามาลายูท้องถิ่น อาหารฮาลาล อันนี้สำคัญมาก ซึ่งหาทานง่ายและมีให้เลือกเยอะมากในหาดใหญ่ แหล่งช้อปปิ้งที่หลากหลาย ตั้งแต่ตลาดพื้นเมือง ตลาดเปิดท้าย ไปจนถึงห้างสรรพสินค้าใหญ่ ๆ หรือแม้แต่โรงแรมที่มักจะมีห้องพักสำหรับครอบครัวแบบ สาม เตียง ในราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า
อืม อันนี้ก็จริงค่ะ แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่หลายคนอาจจะกังวลอยู่บ้าง
ครับ เรื่องความปลอดภัย หาดใหญ่อยู่ในจังหวัดสงขลา ซึ่งทางภูมิศาสตร์แล้ว อยู่นอกพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราทราบกันดีว่ามีสถานการณ์ความไม่สงบอยู่ คือปัตตานี ยะลานราธิวาส การรับรู้เรื่องความปลอดภัยในหาดใหญ่จึงดีกว่าอย่างชัดเจน ถึงแม้จะยังมีจุดตรวจอยู่บ้างตามเส้นทาง แต่ก็ไม่ได้เข้มงวดเท่าในพื้นที่ สาม จังหวัดนั้น มันให้ความรู้สึกที่เป็นปกติมากกว่า ปลอดภัยกว่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังคงต้องมีความระมัดระวังอยู่เสมอ เพราะในอดีตก็เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้บ้าง อย่างเช่น